สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่อง
ตามแนวทาง
แม่ครัวพารวย เดินทางมาบ้านพ่อวิชัยล้านแตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่างวดที่แล้วกับเขาเลขวิ่งอยู่เด้อค่ะ
อยู่ไปใช้มัน
อยู่อยู่บ้านทับแต้มครับ
อ่ะ อ้าวมือนี่
มันมานี่ละ
โอ้มาแล้ว
เรียฟ้าตัด
ครับโอ้ได้ไหม
ค่ะ อ่ะ
ไปฟ้าตัดแล้วกัน
เดินทางมา
มาพ่อแม่รุ่นได้เนาะ
หา พ่อวิชัยล้านแตก
มันมันเกิด
อ่ะมาตามแนวทางให้เอฟ
เกิดก่อนผม
ซี ทางช่องเนาะค่ะ
โอ้
อ่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง
แกเป็นโรคที่อะไรอยู่เนาะพ่อ
วันที่ สิบสี่ วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
คนบ้านไปขายกี่อย่างด้วย
เอา
เบ
มื้อนี้
ยพ่อคือแน่นอน
ที่ไหนที่นี่ไม่เท่าแค่ดอก
อืมอ่ะ
ฮะ
ที่ไปตลอดทางที่นี่
อ้าว
อืม
อ้าว
ไปอุดรฮอดพ่อพ่อนี่
ไม่ใช่ที่หวานเนาะ
บ่ว่าแตะอุดรป้า <laughs> บ่ว่าแตะอุดร ซ่ายังแตะอุดรมาหั่น
จำอุดร
อ้าว
เกิดก่อนเฮาคนเนาะคั่นนี่
รถ รถเฮงเนาะ อ้าวสวัสดีค่ะพ่อ
ดีวันดี
ค่ะค่ะโอ้เป็นจังไหนเนาะแม่ครัวบ่ได้มาตามอัน
ถามถามในตัว
อ่า
ตัวมากเนาะ
โอ้แม่ถามหาแม่ครัวอยู่บ่พ่อ
นาน
ถามดู
มือนั่นไปธุระ
เขาว่าเขาก็มาเจ้านอนอย่างมาก
ค่ะมือนั่นไปธุระพ่อ
ไม่ได้หามด้วยหรอ
ค่ะ
มันว่าเจ็บ
<laughs> ติดธุระมือนั่นเพิ่นโทรอยู่พอเพชรโทรหาอยู่ว่า
หามันเขาไม่เขาหามันบ่เขาก็บ่เขาเข้าใจป่ะ
อัน พอเพชรโทรว่าอยู่บ้านสิไปหาพ่อวิไสล้านแตกว่าสั่นไปนับบ่เอามือนี่ข่อยติดธุระเด้กะวางสิล่ะพ่อ
คนมาด้วยเหรอ
ค่ะ
มาดู จำบ้านเดียวกันที่
ไปบุญของไหว
พ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
ส่งมันปีนี้
นาน
เดือนนี้ไหมปีไหม
อืม
เอาแม่มตัวเดียวแบ่งเขาเนี่ย
ปีใหม่
เอาล่างแบ่ง
หันแล้วพอมันจังเอาพอเอาเอาคันว่าตัวนึงนั่นลูกสิเด้นี่ให้รถดิ
ฟังกัน ฟังกันว่าได้เอาตัวเดียวซะไปอย่างนี้
อีหลีแล้วคันพ่อว่าคัน
เออ
จังคักรถแล้วคันได้
ใช่แม่มันเจ็ดหามันเจ็ดสี่เนาะ
อืม
อือ
มันมีสามตัวนึงเลยเจ็ดหาเจ็ดสี่เจ็ดสามมันเนาะ
บ่
เอาแม่ครัวบ่เคยมาเขียนสูตรให้เพิ่นเบิ่งได้พ่อ
สูตรสูตรที่
ครับเขียนสูตรไปนำ
แม่นบ่ทันได้สูตรของ
หันเขียนที่นี่มันบ่งามนะ
เขียนสรุปจังเอาใบไม้พ่อ
ครับ
จังเอาใบไม้ก็ได้เดี๋ยวผมเขียนเอาไหม
สูตรมันก็ตัวเก่าหั่นละ
บอกอยาก อยากฮู้ว่าพ่อจับตัวใดไปใส่ตัวใดจับขึ้นหรือจับลง
อืม อ๋อ ก็จับ เจ็ดเออเจ็ด
พ่อจับแบบใดนะ
หก เก้าศูนย์หนึ่งตัวนี้นะ
บ่บัดคายเสียน
ยังบ่หอดไก่เด้อ
สองตัวนี้
เอาแม่สวัสดีครับผม
สามตัวนี้สี่ตัวนี้
แม่สิอาบน้ำบ่
โอ้ยหมดสวนแล้วจะแล้ว
นี่เขาจับตรงที่
หดผักหดหญ้าจะแล้ว
ครับ โอ้อันที่ว่าพ่อ
ตัวนี้เป็น สาม
พ่อจับจากเกียรลงไปหาซีจี
เขาเขาตัวตัวตัวอย่างเขาเป็นตัวเกต
เออเกียร
สามสี่ห้าตัวนี้หก นี่เขาจับตัวนี้ด้วยห้อง
ครับ
สามศูนย์ แปดหนึ่ง ตัวนี้เด็กห้องดิ
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวบนดิ ตัวนี้มันเป็นตัวล่าง
ตัวไหนก็อันฟังโอ้ฟังนี่เป็นบน
ตัวนี้เป็นตัวล่างดิ
โอ้บนนี่ให้
อ่าบนให้ชุบนี้
บนให้วิ่งหนึ่ง
ให้หนึ่ง
บนวิ่งหนึ่ง
บานนี่ตัวนี้เขาจับตัวนี้ มันมาหลายตัวหรอกเลขเขาน่ะ
ครับ
มันมีอย่างละสามตัวดิ ให้นักให้นัก
พ่อ พ่อพ่อบ่ได้เอาเกตมาไว้ท้ายบ่พ่อเอาเป็นหลักสิบแม่นบ่
บ่บ่ มันจะไปถ่ายไปหัวกระซังมัน
โอ้ให้กลับให้ เอฟ ซี กลับโต
นี่เขาจับมันสิเด้เขา นี่ตัวตัวเขาจับในแนวตัวเขาจับ
ค่ะพ่อเอามาไว้ที่เอฟซี
สิมักมันบ่
จังค่อยสิเห็น
สิมักว่ามักสิเขาบ่เขาก็หูจักมึงนั่นละเนาะเด็ด
ครับ
ย่ำแล้วออกแต่ตัวเขาวิ่งเนาะมันนี่ก็วิ่งเก้าล่างถึงนี่
สามสี่ห้า
ก็แม่นมาหนึ่งพ่อก็ให้วิ่งเก้าล่างละ
ว่าว่าให้ซื้อบนบอ
เจ็ดแปด
ครับ
กว่านั่นละ
เก้าศูนย์หนึ่ง
อันพ่อก็เขียนบอกโยว่า
เออบ่บ่บ่ให้เอาใส่บน
พ่อ สมมุติว่าพ่อพ่อเฮ็ดแบบนี้แล้วแม่นบ่
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งแม่นบ่
เลขเก้าตัว อืม
บัดพ่อเอาตัวใดมามาวิ่งมาเวียนใส่จังสิเป็นตัวนี้
เอาเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ดิ
เอาตัวที่เคิง
ตัวกลางเป็นตัวเด่น
ตัวนี้เป็นตัวบนไหมตัวนี้เป็นตัวล่างมาเลยไหม
อ๋ออันนี้มันเป็นหกสามนะพ่อนะ
เออ
เอาตัวนี้เป็น อันศูนย์เก้าเนาะ
มันมันออกหกสามเขาก็เขาก็ตั้งตัวปลายมันมันออกศูนย์เก้าเขาก็ตั้งเก้า
อ๋อ ค่ะ
งวดนั่นก็มันออกเจ็ดเจ็ดเก้าเต็มเผ็ด
ครับเจ็ดเก้าครับ
เขาเขามาตั้งอะไรบ้างเขามาตั้ง
ค่ะ
ตั้งตัวนี้เป็นเลขล่างดิตัวศูนย์เก้านี่
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าให้เล่นเก้าตัวนี้เป็นเลขล่าง
ค่ะ
เรียกรางเก้าละเล่นเรียกพ่อเขาอยู่
เขาเล่นตัวเก้าอื่นมันมาออกตัวนี้นี่ออกตัวศูนย์เก้าน้ำกันนี่นี่นี่ซึ่งสั้นนี่พอมันสิพิษเป้าเล่น
อ๋อ งวดเมื่อกี้นี่ติ
เลขวันนึงหันเขาว่าแปดเขาว่าแปดเอาถึงว่าป้ารอดมันไม่มีดอกเขาบอกมันว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีดี
ค่ะ
มันมีทั้งบนทั้งล่างเลข
ค่ะ
มีทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นี่นี่เลขรอบเป็นที่ แต่ว่าคนเบิ่งเขาหลายๆดิน้องบัวลำพูก็เบิ่งดิ
โอ้โห
บ่ยังใส่เราบอกเลขยำไหนก็ถือทีละตัวหวานเหมือน
นั่น <laughs> แต่
บ่ยังหัน
ตะกี้มาน้ำกันอยู่ซุมื้อนี้มาแต่ละตัวบ่พ่อ
เออ มันจับว่าเขาคู่นะครับ
ค่ะ
แต่เลขวิ่งเขาอยู่ที่พ่อ
เออเป็นน้องบัวลำพูไปเบิ่งพี่น้อง หลานก็เบิ่งว่าพอ นี่ว่านี่ตัวใดเรื่องหาแนวใส่เก้าสู
เอาพ่อคือบ่ใส่โลโก้
ฮะ
พ่อพี่ใส่ใส่แหม
บ่เขียนเอา
พ่อพ่อใส่ที่พ่อเขียนน่ะให้
ติ
ให้เขียนเอา
เขียนเอา
ติเอามาสั่นมาลูกสิเขียนพ่อ
เอาพ่อ เอาพ่อคือบ่มีตัวเน้นโค้งสุดท้ายแล้วนี่พ่อจะไป
เอากันนั่นเด้ก็ชี้ไปให้เราดิ
ตัวใด
นี่
โอ้สามศูนย์
สามศูนย์กับห้ากับเจ็ดห้า
นี่กับเจ็ดห้า เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ใส่โลโก้กัน
เลขบนให้เล่นสี่สามศูนย์
เอาเอาพ่ออัน
สิบหก
อันสามตัวบนตัวใดก็พ่อ
สามตัวบนให้เป็นสี่สามศูนย์
โอ้สี่สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเขียนไว้
บานนี้โต
สี
มันมีอ่ยู่อย่างละสามตัว แต่ว่าตัวสิบแปดตัวงามกว่ามู มันบ่ไหวทั้งขั้นนี้ตะกี้เลขมันเข่ามันเข่าตัวตัวไตตัวเท่งนี่ตะกี้
โอ้ยตั้งแต่พ่อปล่อยตัวงวดไปหัน
ตะกี้เนาะ
ว่าอันอันงวดว่างวดนี้ผมไปถามแล้วอยู่บ้านผมมันเต็มหมดแล้วนี่
เนี่ยนี่กันเลย
ตัวสามศูนย์นี่นี่ ตัวสามศูนย์อันอันผมมองน้ำพ่อไปเปื้อบนี่ผมก็ไปถาม
อ่ามัน
มันมันเต็มเหมือนท่านได้จักบาท
จังเหรอ
พลถาวเครื่องคามือมืออื่นพลมือมือสุดท้าย ผม
ว่าว่าท่านได้ซื้อตัวนี้ก็ได้
โอ้ย อันอันพ่อให้ผมก็ไปถามเลย
ที่
เต็มหมดแล้วว่าสั่นเขาว่าบ่บ่ได้
บ่ได้บ่
สามศูนย์ศูนย์สามนี่
บ่ได้เขาขายเท่าไรเขาก็อันเท่านั้นแล้วเนาะ ที่ซื้อตัวสามศูนย์แหละสามศูนย์ก็ ชุ่มเชนึงนั่นแหละ มันเรื่องที่มาเลยเลขหมดที่มา แต่บอกจำได้เจ็ดได้เจ็ดกับหนึ่ง
จาก
เจ็ดกับหนึ่ง
อันล่างวิ่งอย่างโอ้อันล่างวิ่งเกียรเนาะ
เจ็ด
ล่างวิ่งเจ็ดบนวิ่งหนึ่ง ตัวตัววิ่งมันตัววิ่ง
ท่านได้เขียนตัววิ่งอยู่
จับ
มัน
จับควรอีหยังพอเจ็ดศูนย์มือเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
หาเจ็ดสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสี่เจ็ด
สี่เจ็ดสาม
สาม
สาม
เนาะ
เด็กล่างนี่
โอ้พอไล่ลง
อืม
อย่าไปเอาเป็นเด็กบนดิตัวชื่อบนก็ได้เขาละ
ครับ เจ็ดเจ็ดห้า
ล่างวิ่งเจ็ด
อืม
เจ็ดสี่
ตัวนั้น ตัวนั้นวิ่งหนึ่ง
บนวิ่งหนึ่ง
เออวิ่งหนึ่งเพื่อว่า มันจะออกสามตัวเรียงมันเท่าวันนี้เขามันจะเป็นตัวกลางมันตัวตัวเด่นมันจะเก่า
ค่ะ
มันจะเขาอยู่สั่นละตะเก่า แต่ว่าเลขหามมันมีเลยมันบ่บ่
ล่างวิ่งโอ้ล่างพอพอเน้นตัวไหนโอ้เล่นเล่นเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
โอ้ย บ่ถือที่ผมมักเจ็ดสี่
เออเจ็ดสี่ก็ซื้อเอาตัวนั่น
ผมมักเจ็ดสี่
คือมันจะลดลงบ่
ลดแล้ว
เอา ฝันว่าเขาลักรถเจ้าของมันไปเอาคุณแก่กูขึ้นล็อกข้ออยู
โอ้กันย้อนโอ้พ่อ่ฝันทะเบียนรถพ่อมันเจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้าแล้ว
เออสี่เจ็ดห้า
ไม่ได้เป็นรถมาเป็นเจ็ดสี่เลยดิ
อืมรถเนาะ
อืม
อืม
รถแหม่
ออกมาสิขี่ไปแล้วรถไปเสียใหญ่ ข่อยขึ้นล็อกข้อมันอยู่ไปเสีย
อืม
เขาจะขี่ไปใส่นอกบ้านขี่ไปใส่เขาอยู่จับรถข่อยระหว่างขี่
เออ
ผมเมียขึ้นมารถมันรถเสียเลยลุกขึ้นมาบ่บ่
ยัง
มันยังคือเก่าอยู่
อ๋อ
มันแก่ก็ยังล็อกข้ออยู่ข้อมืออยู่สันดอก
ทะเบียนรถ
มันจะไปได้จังไดเลยบางที
ทะเบียนรถพ่อสี่เจ็ดห้าบ่
เดี๋ยวมันสี่เจ็ดห้า
อืม
ถ้ามันลดลงมาเป็นเจ็ดสี่ก็ได้
เจ็ดสี่รถเนาะ
ลด
อ่ะพี่น้องมาแคปหน้าจอมาเบิ่งบาดนี้ บ่ได้เปลี่ยนตัวเลข
บ่ให้เปลี่ยนไป
ค่ะ
เพราะว่ามันสูตรเก่า
จั่งใดเลยเขาเฮ็ดได้จังซั่นเด้สิสิเปลี่ยนบ่เป็นดิ
ค่ะ เอา สำหรับพ่อวิชัยล้านแตกเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่เปลี่ยนเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
ค่ะ เอา
มันทำบ่ออกเฮาเฮาก็แสดงว่าเฮาซื้อบ่ถือเลย
สิบหกกุมภาพันธ์ ค่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สิได้โทรไปบอกพระลุงบอลผู้อยู่
อืม
<laughs> วิ่งบนหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ถ้าเล่นแบบว่าเล่นเก้าสองผมว่าบ่ออกศูนย์เก้าบ่ว่า
ค่ะ ค่ะ สามตัวมีสี่สามศูนย์
โอ้ยบ่วัดหลายเลยเว้ยนะ
ส่วนสองตัวสามศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเด้อค่ะ เน้นที่สามศูนย์เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนลางวิ่งเจ็ด
เออ
เจ็ดเม็ดเดียวจับคู่มีเจ็ดหาเจ็ดสี่เจ็ดสาม
แต่เอามาบางหันบางนี้เขาเจ้าให้มาจังไดเนี่ย
ค่ะ เน้น
ก็ตัวเดียวกันนี่แหละครับ
เน้นที่เจ็ดหาเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่แห้งคือหนึ่ง
เอาขอบ
หนึ่ง
ครับ
ค่ะ เอาขอบคุณขอบคุณค่ะพ่อที่ให้
ขอบคุณหลายๆ
เออเอาเนี่ย
แนวทางค่ะ
ครับผมขอบคุณคร
โชคดีโชคดี
อ่าสวัสดีค่ะ
ับ
เอา
อ่ะมันมันเฮงๆปังๆ
คันเขาว่าหนึ่งเขาก็สิหนึ่งหยังก็มีเท่านั้นตัว
ค่ะ
มันสิเป็นหนึ่งแปดหนึ่งเท่านั้นตัว
ค่ะ เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งแปดก็หนึ่งเก้าแล้วก็ไม่ดี
สวัสดีค่ะ